สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับผม ค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมา ใครซื้อครบ 500 จะส่งฟรีนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษที่ทุกคนจะต้องแบบจับตารอนะครับ เป็นช่วงท้ายคลิปนะท่านผู้ชมนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะ <coughs> มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นนี้เป็นชายชนนะท่านผู้ชม ชายชนสวยๆเลย นี่ครับ อ๋อ น้องแบงค์ลืมบอกนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชม ชายชนต้นนี้นะครับ เอาไปราคา โอ้ก้านแดงสวยเลยนะท่านผู้ชม ต้นนี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะครับ ชายชนต้นนี้นะครับ อยู่ในกระถาง 5 สวยๆเลยนะครับ ยังมีต้นนี้นะครับ หลอดใหม่แดงสวยงามนะครับ ต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่ 79 บาทนะครับ นี่ชายชนต้นนี้นะครับ อยู่ในกระถาง 5 ครับ 79 ไซส์ใหญ่นะ ไซส์จะไม่เท่ากัน ต้นนี้ก็ 70 บาทเหมือนกันนะครับ เป็น 2 ต้นในกระถางนะครับ จะเป็นไซส์นี้นะครับ ชายชนเนาะ โอเคครับ ต้นต่อมานะครับ สวยมากๆเลยต้นนี้ สวยจริงนะท่านผู้ชม เมืองใหม่นะครับ ใครชอบแบบบอนแดงๆท่านผู้ชมดูนี่ครับ สวยมาก นี่ครับ ต้นนี้เอาไปในราคา 79 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง 5 เลย น้ำกิ้งบนใบบอนนะท่านผู้ชมนี่ครับ สวยมาก เล็บมังกรท่านผู้ชม อยู่ในกระถาง 5 นะครับ ต้นนี้ 59 บาทนะครับ เล็บมังกร พันดาวท่านผู้ชม พันดาวนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 69 บาทครับ พันดาวสวยมาก จุฬาลงกรณ์ใบชมพูท่านผู้ชม โชว์กระดูกนะครับ สวยๆเลยกับ เขื่อนสิริกิติ์นะครับท่านผู้ชม 2 ต้นคู่เลย ต้นนี้ขออยู่ที่ 70 บาทครับ จุฬาลงกรณ์ต้นใบชมพูแบบนี้นะครับต้นนี้เอาไป79นะครับ โอเคครับต้นต่อมานะครับท่านผู้ชมต้นนี้ ดาบขุนแผนนะครับ สวยๆเลยกับ สีปาดนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับอยู่ในกระถาง5นะครับเป็นฟอร์มคู่นะครับต้นนี้89บาทท่านผู้ชม สวยมากแล้วก็แข็งแรงครับ เป็นบอนนอกตู้นะท่านผู้ชม วันนี้กระถาง6นะครับนางกิรินีกับ สาวารินท่านผู้ชมนางกิรินีกับสาวารินสวยๆเลย นี่ครับ เอาไปต้นนี้ราคา59ครับ ต้นนี้ใบยาวนะท่านผู้ชมสอนรักกับวิจิตรจินดานะครับ แล้วก็วิจิตรจินดาอีกต้นหนึ่งโอ้3ต้นนะครับต้นนี้เอาไป89บาทนะครับ สวยมากท่านผู้ชมเดี๋ยวดูวิจิตรจินดานะครับวิจิตรจินดาอันนี้ต้นโตเนาะ นี่ครับจะสวยแบบนี้ครับวิจิตรจินดาต้นนี้89บาทนะครับท่านผู้ชม สวยมากเป็นบอนโชว์กระดูกนะครับ หนุมานตัว9ครับท่านผู้ชมหนุมานตัว9เขาจะป้ายชมพูแบบนี้นะครับเป็นบอนใหม่ที่สวยมากๆครับต้นนี้ขออยู่ที่89บาทนะครับอยู่ในกระถาง5ครับ สวยมาก มหาชัย89บาทนะครับไซส์ใหญ่ๆโตๆมีหัวแล้วนะครับไซส์นี้เนาะ89บาทครับ มาที่ถาดนี้กันบ้างนะครับ มหาเศรษฐี ต้นนี้นะครับเอาไปราคา79บาทนะครับสวยมากท่านผู้ชมมหาเศรษฐี พัทยาท่านผู้ชม59บาทครับ นี่ครับไปเริ่มใบชมพูแล้ว ครับ ต้นต่อมานะครับเขื่อนป่าสักนะท่านผู้ชมใบแดงเรื่อยๆแบบนี้นะครับ69บาทนะ นารีบุรพาครับ59บาทครับสวยๆเลยนี่ครับ อันนี้อสงไขยไซส์นี้นะครับ สวยมากๆท่านผู้ชมต้นนี้ขออยู่ที่69บาทครับ อสงไขย เจ้าพญานาหมื่น2ต้นคู่เลยเอาไปเท่ากันนะครับ69บาท ฟอร์มกอนะครับ นางเรไรกับ นางเรไรนะครับ ตัวสีชมพูเนาะ คู่กับ ชลวันนะครับสองต้นคู่เลย เอาไปราคาเบาๆเนาะ59ครับ จุฬาลงกรณ์กับชินบัญชรครับ กระถาง4ต้นนี้ขอราคา59ครับ โอ้สวยมากท่านผู้ชม ต้นนี้สีมหาโพธิ์นะครับ69 บาทท่านผู้ชม สวยมาก สุขีพจัดทัพนะครับ ตับรามเกียรติ์นะครับ กับ เพชรมนตรีนะครับต้นเล็กเนาะต้นนี้ขอ79 บาทนะครับ สวยมาก นี่ครับ สีเทพารักษ์ครับ59 บาทบอนดำนะ ใครตามหาบอนดำอยู่นะครับ ปักษาพนาวัน59ครับ ต้นไทรใหญ่เลยนี่ครับ เพชรพระอุมานะครับ กระถาง6นะครับ59 บาท เริ่มกัดดำแล้วสวยมากๆครับ ต้นนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ นี่ ไซส์ใหญ่ เพชรมนตรีนะครับต้นนี้59ครับ ไซส์ใหญ่สวยๆนะท่านผู้ชมดูใบ ตัวนี้ทิพวารีนะครับ ทิพวารี59 บาทครับ มาที่ถาดต่อมาครับท่านผู้ชมอ๋อ มาดูต้นนี้ก่อนดีกว่า ใครอยากได้นะครับ แต่มีแค่2ใบนะท่านผู้ชม แต่แบบไซส์หัวใหญ่ๆเลย ต้นนี้นะครับ นางรากสดต้นนี้2ต้นนี้นะครับ เอาไปต้นละ89 บาทนะครับ สวยๆเลย นางรากสดสวยๆเลยนะครับ89 บาท แต่ถ้าเป็นต้นเล็กต้นเล็กต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้นะครับ เอาไป79ครับ โหชมพูสวยเลย เทพดารานะครับต้นนี้ราคา79 บาทครับ สงไขย2ต้นนะท่านผู้ชม สงไขย2ต้นนี้นะครับ ต้นละ59 บาทท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะ59 บาทนะครับ ชมพูแล้วเนาะกัดชมพูนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์มีโปรพิเศษนะครับ3ต้นร้อยนะครับ ท้ายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเนาะสามารถขายกันได้นะครับ ต้นนี้นะครับ แสงเข้าไปหน่อย ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เจ้าสาวไม่ป้ายนะนี่ครับ1ต้น อันนี้ไกรทองท่านผู้ชม1ต้น3ต้นร้อยนะครับ กระถาง4อันนี้สีมหาโพธิ์ครับเป็นต้นที่3แล้ว ธาตุบางแก้วนะครับ ต้นที่4ริมขอบฟ้าครับท่านผู้ชม ริมขอบฟ้าครับ กับลูกไม้ข้างล่างนะครับ ต้นที่5ครับ ต่อไปต้นที่6นะครับ ต้นที่6จะมี นางมณโฑครับ กับกุเปรันนะท่านผู้ชม2ต้นคู่นะ <laughs> ราคาเบามากเลยท่านผู้ชม ครับ ค่าส่ง49บาทนะท่านผู้ชมนะ เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะ อันนี้ก็ริมขอบฟ้าครับ อันนี้ต้นที่7แล้วนะครับ ต่อไปต้นที่8สาวารินกับ นางนาคสดนะครับ ต้นที่8นะครับ อันนี้ก็เป็นนางนาคสดอีกต้นนะครับ นี่นางนาคสดอีกต้น ต้นที่9ครับ ต้นที่10นะครับ นางกิรินี2ต้นคู่นะครับ อย่างนี้สวยมากๆครับ ต้นที่11จุฬาลงกรณ์กับ น่าจะเป็นลูกไม้ดำนะข้างล่าง นี่ครับ และต้นสุดท้าย เพชรพระอุมาครับ โอ้โห กัดหน้านี้ หน้านี้กัดหน้าดำแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ